เงินฝืดเนี่ยมันไม่ใช่สาเหตุของเศรษฐกิจตกต่ำ แต่ว่าเงินฝืดคืออาการ เงินฝืดที่ไม่ดีคืออะไรใช่ไหม เงินฝืดที่ไม่ดีคือการที่นั่นแหละ คนไม่ยอมบริโภค เพราะคนขาดความเชื่อมั่น คนรู้สึก insecure กับระบบเศรษฐกิจ คนเลยรู้สึกว่าฉันต้องเก็บเงินเอาไว้เป็น saving เพื่อไว้เป็นเบาะรองรับเผื่อเกิดอะไรขึ้นมา เผื่อว่าตกงาน เผื่อว่าเศรษฐกิจตกต่ำเผื่อว่า บริษัทปิดตัวเขาจะได้มีเงินใช้ไปสักคือหมายถึงว่าเขาไม่มั่นใจในอนาคต ซึ่งความไม่มั่นใจในอนาคตมีได้หลายสาเหตุ ยกตัวอย่างเช่น ก่อนหน้านี้รัฐบาลฉีดเงินเข้ามาระบบเศรษฐกิจเพียบเลยแล้วอยู่ดีหยุดปุ๊บเศรษฐกิจไม่หมุน ไม่หมุนเท่าเดิม มันก็เกิดความ trigger กลับเป็นฝั่งตรงข้ามแล้ว แต่ว่าเงินฝืดที่ healthy คืออะไรใช่ป่ะเงินฝืดที่ healthy ก็คือเกิดจากการที่เศรษฐกิจมันโอเค เศรษฐกิจมันโต มีการลงทุนเพิ่ม productivity สูงขึ้น ผลิตสินค้าบริการได้มากขึ้น มีสินค้าเพียงพอมากขึ้น ทุกคนรู้สึกคุณภาพชีวิตดีขึ้น ร่ำรวยมากขึ้น แต่ว่าเงินมี supply ที่จำกัด ทำให้ราคาสินค้าลดลง แต่ว่าคนรู้สึกโอเค คนรู้สึก secure และการใช้เงินของคนก็เกิดจากคนที่มีเงินเก็บออม มีเงินที่ดี เขาก็เลยใช้เงินออกมาอันนี้คือเงินฝืดที่มันโอเค ดังนั้นเงินฝืดมันไม่ใช่ว่ามันดีหรือมันแย่ในตัวเองซะทีเดียว มันต้องไปดูสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร